ไหว
ต้องจอดรถตรงนี้
เดี๋ยวพาไป จอดตรง
สวัสดีครับ
ข้างล่าง
ทางลงบ้านผาฮีนะครับตอนนี้โอ้โหมาดู
อ๋อได้เหรอคะ หนูมาคราวที่แล้วก็จอดบนนี้แล้วหนูก็เดินลงไป
นี่ผาฮี นี่ครับโอ้ค่ะ ดูครับสวยมากสะพานไผ่
จะตัวเดียว
ดอยผาฮีคอฟฟี่นะครับนี่ชมบรรยากาศเลยนะครับ
ช่วยเราอีกรอบ
วันนี้ครัวลุงพุทธพาทำพาชิมทั่วไทย นะครับ
ผมโดน
สาวลืม power bank
นี่
อะไรนะ
สาวลืม power bank ได้ขึ้นมาอีกรอบ
ครับ นี่มาแล้วเอาแล้วครับโอ
การ อันนี้คือ้การ
นะครับ
ลงทุนเพื่ออุ้ยต้นนี้สวย
ต้นที่พม่าอยู่
นี่โอ้ ต้นมาก นี่สวัสดีผาฮี กาแฟผาฮีครับ สวัสดีนี่ครับโอ้ที่พัก นี่มีโรงคั่วกาแฟผาฮีครับ
จะทาน ขนมนมเนยน้ำอะไรกันไหม
ทานค่ะ
ถ้าทานก็จะพาลงไปข้างล่าง
โอ้
ทานค่ะ
ทานเนาะ
ครับ
ไม่ต้อง
นี่ครับโอ้โหเป็นผานะครับ ผาฮี นี่ครับ กาแฟผาฮีนะครับนี่เป็นบ้านเลยครับบ้านกาแฟผาฮี นะครับนี่ครับนี่ครับนี่ กาแฟป๊าบนี่มาแล้วครับ มาร้านกาแฟ นี่ครับ โอ้นี่ดูบรรยากาศภายในร้านนี่ หนุ่มอ้วน ครับนี่ นี่ครับ มีขนมมีกาแฟ นะครับ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับผม อากาศหนาวไหมครับ นี่มี Wi-Fi ด้วยนะครับ นี่ครับนี่ศูนย์กาแฟนี่ ครับ มีทุกอย่างเลยนะครับกาแฟผาฮีนะครับ นี่ อันนี้กาแฟพันธุ์อะไรครับ
อาราบิก้า
อาราบิก้านะครับนี่โอ้ยมีหนุ่มน้อยนี่โอ้ยเขาดีใจเลย นั่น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 หน่อยดิ่งหน่อยหน่อยดิ่งหน่อยดิ่งหน่อยดิ่งหน่อยอ่ะเจ้า ว้าเอ้ยยิ้มหวานเอ้ย นี่หนุ่มน้อยผาฮีนะครับใช่ไหม หนุ่มหรือสาว
หนุ่มค่ะ
หนุ่มน้อยผาฮีนะครับแต่มีขนมเค้กด้วยครับ นี่ นี่โอ้โหมีคาราโอเกะด้วยมีเพลงให้ฟัง นะครับนี่ครับ แล้วก็มีของฝากนะครับนี่มีเสื้อชาวดอย นี่ครับผาฮีโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นี่ถ้าได้มาเที่ยวนะครับนี่ครับ นี่เป็นผาเป็นหน้าผานะครับนี่ครับ สวยมาก นี่ครับ ผาฮี้ ครับนี่ครับนี่มองไม่เห็นพื้นที่ราบเลยครับ นี่โอ้โหเป็นหน้าผาสวยมาก นะครับมีบ้านเรือน ประชาชน นี่ครับ นะครับ นี่ไงครับเขาเรียกว่าผาฮี้นี่ครับเป็นหน้าผา นี่ครับเป็นหน้าผาสวยงามมากนะครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับขึ้นมา ชมมาเที่ยวมาดื่มกาแฟได้เลยนะครับที่กาแฟผาฮี้นะครับ มันมีรีสอร์ทนะครับ ให้กับท่านได้เลือกพัก นะครับตรงนี้ นี่ครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับวันนี้ครัวลุงพุทธนะครับ วันนี้พาเที่ยว1วันนะครับนี่ ครับนี่ครับนี่ อันนี้เป็น โรงแรมเป็นรีสอร์ทนะครับนี่ครับบรรยากาศรอบๆ นี่ครับโอ้อ่างน้ำนี่ครับ อันนี้ธรรมชาติจริงๆเลยนะครับจากต้นไม้นะครับโอ้โหสุดยอดมากเลย ฝีมือการขุดนะครับ นี่ ธรรมชาติจริงๆนะครับนี่ห้องน้ำนี่ครับอันนี้ทางเข้านะครับนี่ครับ มีโรงคั่วกาแฟผาฮีเห็นไหมครับนะครับ โรงคั่วกาแฟผาฮี นี่ครับแหม เดี๋ยวผมจะพาไปดูเขาคัดเลือกกาแฟ สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้คัดเลือกอะไรครับเนี่ย
แล้วในกาแฟนี่ดี
โอ้ไม่กาแฟ โอ้ อันนี้กาแฟพันธุ์อะไรครับ
กาแฟอาราบิก้าค่ะ
อาราบิก้าโอ้ อันนี้คั่วหรือยังครับเนี่ย
ยาค่ะ
อันนี้เป็นกาแฟดิบนะครับ
กาแฟสางค่ะ
กาแฟอะไรนะ
กาแฟสาง
กาแฟสา
ค่ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้คั่ว
ยังไม่ได้คั่ว ที่เขาเอาไปเพาะนี่ใช้ตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ที่เขาไปเพาะเป็นต้นอ่ะใช่ไหม
อ๋อใช่แบบนี้ค่ะพี่
เอาแบบนี้ใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
นี่ครับกาแฟสา
อันนี้ไม่ดีนะคะค่ะ
ใช่ไหม อ๋อนี่ไม่ดีใช่ไหมอ๋อมีการที่นี่คัดอย่างดีนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ไม่ดีนี่ โอ้ อันนี้พี่สาวคนสวยนะครับ เหมือนเป็น QA part เลย นะครับนี่โอ้ คัดแต่เม็ดคุณภาพเม็ดที่ดีจะเป็นไงครับ
ไม่ดีๆแบบนี้ค่ะพี่ ไอ้ที่ไม่มีรูไอ้ที่ไม่มีเจาะ
เอา นี่ครับนี่เม็ดดีเห็นไหมครับนี่ นี่ครับนี่ดีนะครับ ที่จะเอาเข้าโรงคั่ว ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนเม็ดไม่ดีนี่ครับนี่เป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ สุดยอดมาก นะครับเม็ดกาแฟอาราบิก้า นะครับ อายุกี่วันครับถึงเก็บ
อ๋อเป็นปีเลยค่ะพี่
อ๋อเป็นปีเลยใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ ปีละครั้ง
เก็บปีละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
นะครับ แล้วเม็ดกาแฟนี่มันจะออกประมาณทุกเดือนอะไรครับตั้งแต่เดือน
อ๋อ ตอนนี้กำลังจะออกดอกอยู่ค่ะพี่
อ๋อตอนนี้กำลังจะออกแล้วไปเก็บช่วงไหนครับ
ช่วงประมาณ สิงหาค่ะ
อ๋อช่วงสิงหาอ๋อก็คือจะมีอายุ1
เริ่มสิงหา
ปี
ค่ะ
จะเป็นกาแฟที่ดีที่สุด นะครับ อันนี้ดีหรือเสียครับเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ดีค่ะ
อันนี้ก็ไม่ดีเอานี่มาแล้วนี่ครับ ที่นี่มีไร่เป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ได้รับซื้อจากชาวบ้าน
รับซื้อก็รับซื้อแต่ว่าของตัวเองก็มีค่ะ
อ๋อรับซื้อด้วย อ๋อของตัวเองก็มีนะครับ นะครับ กาแฟพันธุ์อาราบิก้านี่ครับปลูกบนดอยสูงนะครับ ไม่ใช่พื้นที่ราบนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ นะครับนี่ใครที่คอกาแฟนะครับนี่กาแฟยังไม่ได้คั่ว นี่ครับ การคั่วนี่ใช้เวลานานไหมครับ
อ๋อไม่นานค่ะพี่
ประมาณ
ประมาณ10 นาที
10 นาที
ค่ะ
ต่อการคั่วหนึ่งครั้ง
ค่ะ
จะได้รสชาติกาแฟที่
คั่วประมาณ 2 ถึง 5 โลได้ค่ะ
อ๋อ2 ถึง 5 โล
ค่ะ
อ๋อต่อครั้งนะครับอ๋อ
ค่ะ
นี่ครับนี่ อันนี้ไม่ดีนะครับอันนี้ไม่ดี นะครับนี่ ดูการเลือกของพี่สาวเขานะครับนี่ นะครับเลือกกาแฟ นะครับ ที่นี่ส่งไปขาย ที่อื่นด้วยไหมครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ส่งขายทั่วประเทศเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับกาแฟไปจากนะครับ กาแฟดอยผาฮีนะครับผาฮี นะครับแล้วก็มีกาแฟดอยช้างใช่ไหมครับ ที่เชียงราย นะครับคนละที่กัน นี่ครับ นี่ครับนี่ อันนี้คัดทั้งวันเลยป่ะครับเนี่ยเลย
อ๋อไม่ใช่ค่ะ แค่มีเวลาก็เลยคัด
อ๋อมีเวลาถึงมาคัด
หนูเป็นแม่ครัวค่ะ
อะไรนะฮะ
แม่ครัว
อ๋อไม่กว่า มีเวลาก็มาคัดโอ้โหคัดสดเลย แล้วก็ลูกค้าก็ได้ทานแบบกาแฟสดๆเลย
ใช่ค่ะ
ครับ นี่ครับ นี่ สุดยอดเลยนะครับวันนี้ครัวลุงพุทธ นะครับ มาดูวิธีการ คัดเมล็ดกาแฟนะครับ นี่ครับ กาแฟนี่ก็คือกระเทาะเปลือกออกมาแล้ว เนาะ นะครับจะเป็นสีอย่างนี้นะครับกาแฟที่ยังไม่ได้คั่วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครัวลุงพุทธ พาทำพาชิมทั่วไทยนะครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามให้กับลุงพุทธด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นแรงกำลังใจนะครับเอาช่วยปิดคลิปให้หน่อยครับคุณสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
มายิ้มสวยเลยถ้ามาผาฮีเจอแน่นอนชื่ออะไรครับเนี่ย
ฝนค่ะ
ชื่อพี่ฝนนะครับนี่นะครับ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ